สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มี PPFC เนี่ย ขอเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับ นั่นก็คือตัว PM ครับ หรือ Premier Marketing เดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่กันเลยนะครับ ใน Time Frame มันนะ สำหรับตัว PM เนี่ยเขาเข้าตลาดมานะครับ ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมปี 2008 ราคาครับ เคยขึ้นไปถึงไฮสูงสุดเนี่ยแท่งนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 15 บาท 60 สตางค์ ในภาพใหญ่นะครับ โดยรวมนะ ผมยังคงมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ถึงจะมีขึ้นมีย่อมีขึ้นมีย่อบ้าง แต่โดยรวมเนี่ยผมยังคงมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูครับ ก็คงจะโฟกัสในส่วนที่เป็นโซนปัจจุบันนะครับ โซนนี้นะ ราคาปัจจุบันเนี่ยมีการย่อตัวลงมานะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ7บาท70 สตางค์นะณปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์การย่อตัวของเขานิดนึงครับว่าเขาย่อตัวลงมา ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยประมาณนะจากไฮสูงสุดนะครับ ลงมาถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 54% ครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูแนวรับแนวต้านกันครับว่าราคา7บาท70ณปัจจุบันเนี่ยอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ ผมขออนุญาตขยาย time frame นะครับไปใน time frame week นะเพื่อที่จะ ดูจุดที่มีนัยยะสำคัญนะครับ ให้ชัดๆนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาตีฟีโบเพื่อหาแนวรับแนวต้านครับ ผมใช้ high ของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณ 15 บาท 60 สตางค์นะครับ แล้วก็ใช้ low ของ แท่งนี้นะครับที่ประมาณ 13 บาท นะครับ ใช้ low ของแท่ง 13 บาท low ของแท่งนี้นะแท่งนี้ เดี๋ยวผมขยายชัดๆนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูครับช่วงย่อตัวของเขาเนี่ยราคา ไปตามเส้นนัยยะหรือเปล่านะครับ ราคาครับเมื่อเขามาชนแถวๆเส้นลบ100นะครับ แถวๆราคา 10บาท40เนี่ยมีการย่ำอยู่พักหนึ่งก่อน จากนั้นครับเมื่อเส้นลบ100ที่ราคา 10บาท40เอาไม่อยู่นะครับ เขาก็ลงมา test แถวๆเส้นลบ 138.2 ที่ราคา9บาท40จากนั้นครับ ราคาตรงเส้นลบ 138.2 เนี่ยเอาอยู่นะครับเขาก็กลับขึ้นไป test แถวๆเส้นลบ100ที่ราคา 10บาท40อีกครั้งหนึ่งจากนั้นครับราคาเนี่ยไม่ผ่านเส้นลบ100นะ เขาก็ลงมา test แถวๆเส้นลบ 138.2 ทีนี้ครับ ราคา ในกรอบนี้ครับโอกาส 90% ในกรอบนี้นะที่เขาจะลงนะครับและเขาจะขึ้นในกรอบนี้มีโอกาส 90% เขาก็ทำหลุดลงมานะครับแต่ว่าไม่ถึงเส้นลบ 161.8 ที่ราคา 8.75 บาทนะ ลงมาตรงนี้เนี่ยอยู่ที่มา 8 บาท 80 สตางค์นะครับ แล้วก็ กลับขึ้นไปนะ ไปย่ำอยู่ เส้นนัยะแถวแถวลบ 138.2 ที่ราคา 9.40 บาทนะครับ และแน่นอนครับโอกาส 90% ทั้งลงและขึ้นในกรอบนี้นะครับเขาก็ลงมาเทสจนได้นะแถวแถวเส้น ลบ 161.8 ที่ราคา 8.75 บาทจากนั้นครับสาย Fibo น่าจะได้ตรงนี้นะ1ช็อตนะครับ2ช็อตนะครับ ก็คือเขากลับขึ้นไป test นะแถวแถวเส้นลบ 138.2 นะ2ครั้งตรงนี้ เล่นลงมาเล่นในกรอบนี้แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเขากลับขึ้นไป test แถวๆเส้นลบ 138.2 ที่ราคา 9.40 บาท นะครับสังเกตครับคือขึ้นไปแล้วนะชนครั้งที่1นะครับชนครั้งที่2พอชนครั้งที่3เนี่ยหลุดจริงนะหลุดจริงก็ลงมา test แถวๆเส้นลบ 161.8 ราคาครับก็ ย่ำอยู่ในกรอบในเส้นนะครับ 160.8 ตรงนี้แถวๆนี้ที่ราคา 8.75 บาทนะครับอยู่พักหนึ่งนะ จากนั้นครับเมื่อเส้นลบ 161.8 ตรงราคา 8.75 บาทเอาไม่อยู่ก็ลงมา test แถวๆเส้นลบ200แล้วก็ยังคงเกาะกับเส้นนี้อยู่นะครับ เนี่ยแล้วก็ลงมาเล่นในกรอบนี้แหละปัจจุบันเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ7บาท70 สตางค์นะครับ อยู่ใต้เส้นนัยยะ ลบ200นะครับที่ราคา7บาท75 สตางค์ เดี๋ยวทีนี้ เราไปดูในส่วนของงบการเงินกันนิดนึงครับว่าราคา7บาท70 สตางค์เนี่ย ถูกหรือแพงยังไงครับน่าเข้าลงทุนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของงบการเงินกันนิดนึงนะครับ มาดูเรื่องข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับสำหรับบริษัท Premier Marketing เนี่ย เขาทำอะไรนะครับ ก็คือบริษัทเขาเนี่ย จัดจำหน่ายและเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับก็คือแบ่งเป็น4กลุ่มนะครับได้แก่กลุ่มที่1เนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวและผลิตภัณฑ์ลูกอม กลุ่มที่2ครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม กลุ่มที่3ครับเป็นผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนตัวและกลุ่มที่4เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงครับโดยมีร้านค้ากว่า 120,000 แห่งทั่วประเทศ ทีนี้เขาก็มีบริษัทย่อยอีก4แห่งครับได้แก่บริษัท PM Food จำกัดครับผลิตและจำหน่าย สินค้าปลาเส้นและปลาแผ่นนะครับปลาสวรรค์ทาโร่ บริษัทที่ 2 ครับ คือบริษัท Premier Canning Industry จำกัด ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปลาทูน่าและผลิตภัณฑ์อาหารทะเลสำเร็จรูป อื่นนะครับสำหรับอาหารคนและสัตว์เลี้ยงภายใต้ตราสินค้าของลูกค้า ส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศ และผลิตจำหน่ายสินค้าซอสมะเขือเทศซอสพริกและซอสปรุงรสอื่นๆตรา King Kitchen นะครับ บริษัทที่ 3 ครับเป็นบริษัท Premier Frozen Product นะครับ ให้บริการรับฝาก แช่ผลิตภัณฑ์ในห้องเย็นนะครับ แล้วก็บริษัทที่4เนี่ยเป็นบริษัท PMSE จำกัดดำเนินธุรกิจลงทุนในกิจการเพื่อสังคมและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกิจการเพื่อสังคมและผลิตภัณฑ์กาแฟอินทรีย์ภายใต้ชื่อแบรนด์ มีวนาประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะ ไปดูหัวใจหลักกันดีกว่าครับ เรื่องของงบการเงิน สำหรับงบการเงินครับไตรมาส 1/67 เนี่ยสินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ 2,700 ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ 1,100 ล้าน หนี้สินตรงนี้เนี่ยผมมองบวกครับก็คือ ไม่เกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์นะครับถือว่า ผมมองบวกไว้ก่อนนะ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ 1,600 ล้านครับ ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีครับเพราะว่าส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ รายได้รวมครับอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านนะสำหรับไตรมาสแรก ถ้าดูจากรายได้รวมเนี่ย มีปี 65 นะครับที่จะโดดเด่นนะแล้วก็มีปี 66 นะครับที่ drop ลงมาจากปี 65 ในส่วนของกำไรสุทธิครับไตรมาส 1/67 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ125 ล้าน มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,200 ล้าน เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับผมมองว่า เราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับแล้วก็มูลค่าหลักทรัพย์เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,600 ล้าน แต่ว่าเราต้องจ่าย ซื้อนะครับที่ประมาณ 4,200 ล้านผมยังคงมองว่าแพงครับ เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊กครับแล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2บาท97 สตางค์นะครับแต่เราซื้อตอนนี้ที่ประมาณ7บาท70 สตางค์ครับ ไปดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ย จากหน้าเว็บนะครับอยู่ที่ประมาณ 34% ผมไปเช็คข้อมูลในสตรีมมิ่งมานะครับอยู่ที่ประมาณ 30% ผมถือว่า มีรายย่อยอยู่นะครับ ถ้าดูจากในสตรีมมิ่งนะ ผมถือว่ารายย่อยเนี่ยเริ่มที่จะน้อยแล้วนะครับ เกณฑ์ของผมนี่คือชอบต่ำกว่า 30% ไปแล้วเนาะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ ถือในนามบริษัทครับ อยู่ที่ประมาณ 48% ไปดูเรื่องของ fact sheet กันนิดนึงครับ ไปดูเรื่องของงบกระแสเงินสดกันครับ เรื่องของกิจกรรมการลงทุนนะ ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ย ถือว่ามีการลงทุนอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 0.7 เท่านะ จากกราฟครับ แล้วก็งบการเงินเนี่ย ผมมองว่า ราคานะครับ จุดนี้นะที่ 7.70 บาทนะตอนนี้ ผมยังคงมองว่า ราคาค่อนข้างที่จะแพงครับ เนื่องจาก ผมใช้มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดตรงนี้เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ตรงนี้จุดที่1นะผมยังคงมองว่าเราซื้อแพงกว่า เจ้าของนะครับ แล้วก็ ในส่วนของมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2บาท97 สตางค์นะครับ แต่ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ7.70 บาท ในส่วนตัวนะครับ ในความคิดของผมนะ ผมอาจจะชะลอในการเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ เมื่อเทียบกับงบการเงินด้วยนะครับ ในส่วนของสายเทคนิคเนี่ย ผมมองว่าราคาเนี่ยครับอยู่ แถวแถวเส้น 200 นะครับ ที่ราคา7บาท70 สตางค์นะ ตอนนี้อยู่ใต้เส้น 200 นะครับ เพราะว่าที่เส้นลบ 200 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ7บาท75 สตางค์ <coughs> ผมมองว่า ราคาครับ ถ้าเขากลับขึ้นไปได้นะ และเขา ไม่หลุดนะครับ แถวแถวเส้น 200 ตรงนี้นะครับ ผมมองว่ามีโอกาสที่เขาจะมาเทสแถวแถวเส้นลบ 161.8 แถวแถวนี้นะ แถวแถวนี้ มีโอกาสนะครับ ถ้าดูจากโซนตรงนี้นะครับ เห็นไหมเขาเอาอยู่นะ ตรงนี้เขาย่ำอยู่ แล้วก็ โซนตรงนี้นะครับเขาย่ำอยู่ สังเกตได้ว่าเขาชนไปแล้วนะครับ 1 ครั้งนะ ชนไปครั้งที่2นะครับ ครั้งที่3เนี่ย ถ้าเป็นครั้งที่3เนี่ยอาจจะมีโอกาสขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปย่ำๆอยู่แถวเส้น ลบ 161.8 ที่ราคา8.75 บาท นะครับ แล้วก็ โอกาส 90% ในกรอบตรงนี้นะครับ คือโบนัสนะครับ ถ้าเขาย่ำตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วเขาไม่หลุดนะ มีโอกาสที่จะไปเส้น ลบ 138.2 นะครับที่ราคา 9.40 บาท แต่ตอนนี้นะครับขอให้เขายืนเหนือเส้นนัยยะลบ200ก่อนนะครับที่7บาท75 สตางค์ให้ได้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นครับว่าเขาจะมีโอกาสไป test แถวๆเส้นลบ200เส้น ลบ 160.8 ตรงนี้หรือเปล่านะครับแต่ผมว่า น่าจะมีโอกาสนะครับน่าจะย่ำได้แล้วก็มีโอกาสขึ้นไป test แถวๆตรงนี้อีกครั้ง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Premier Marketing นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนเช่นเดิมครับมีการบ้าน หรือหุ้นตัวไหนเนี่ยที่อยากจะให้ผมนะครับ นำมาทำเป็นการบ้านให้ชมก็ลองส่งมา ทางคอมเมนต์ดูนะครับเดี๋ยวผมจะดูตัวที่สวยๆแล้วก็นำมาทำเป็นการบ้านให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับในส่วนของการวิเคราะห์หากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ และยังไงผมขอฝากช่องด้วยนะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ